เทศกาลสงกรานต์นะครับก็เป็นช่วงระยะเวลาของเทศกาลแห่งความสุขนะครับมีการเดินทางไปหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็กลับบ้านนะครับรวมไปถึงมีการเล่นน้ำด้วย แต่ว่าในที่นี้นะครับเราจะไปดูกันแล้วครับว่าจะไปเที่ยวสงกรานต์อย่างไรให้สนุก และที่สำคัญนั้นต้องได้สาระด้วย ไปติดตามได้จากรายงานของคุณวณิชนันท์กีรติจารุธนบูรณ์ครับ
เมื่อเอ่ยถึงประเพณีวันสงกรานต์หลายๆคนคงจะนึกถึงวันขึ้นปีใหม่ไทยที่มีวันหยุดยาวหลายวันตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 เมษายนและยังเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงฤดูร้อนเพื่อจะได้เป็นการดับร้อนอีกด้วย ความจริงแล้วสงกรานต์เป็นประเพณีของคนไทยทุกศาสนาไม่เฉพาะชาวไทยพุทธเท่านั้น และวันสงกรานต์ก็ยังถือเป็นวันครอบครัวและวันผู้สูงอายุอีกด้วย โดยอาศัยช่วงที่มีวันหยุดยาวให้ลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นได้เดินทางกลับบ้านมาร่วมทำกิจกรรมกับคนในครอบครัว อาทิ การเข้าวัด ตักบาตร ทำบุญ ทำทาน ช่วยทำนุบำรุงศาสนา และยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่การทำความสะอาดบ้านเรือน เครื่องใช้สิ่งของต่างๆ การทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะก็ถือได้ว่าเป็นการทำกิจกรรมต่อสังคมอีกอย่างหนึ่ง วันสงกรานต์นั้นยังเป็นวันที่เด็กๆหรือผู้ที่มีอาวุโสน้อย ตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่า ก็ถือโอกาสในช่วงนี้รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนนับถือ ทั้งที่เป็นเจ้านายก็ดี หรือว่าผู้สูงอายุก็ดี ถือเป็นการขอพรและเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล รวมทั้งเป็นการขอขมาผู้ใหญ่ที่เราเคยสร้างความขุ่นเคืองใจให้แก่ท่านเหล่านี้อีกด้วย ส่วนการเตรียมแผนความพร้อมก่อนออกเดินทางไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบยวดยานพาหนะส่วนตัวหรือการโดยสารรถสาธารณะก็ตามควรที่จะต้องตรวจสอบเส้นทางการจราจรหลักและรองก่อนออกเดินทาง ซึ่งแน่นอนว่าการสัญจรในช่วงเทศกาลนั้นจะมีปริมาณรถค่อนข้างมากซึ่งก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างมากเช่นกัน และจากบรรยากาศสงกรานต์ปีที่ผ่านๆมาก็จะเห็นได้ว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยได้มีการรณรงค์ให้เล่นน้ำสงกรานต์เป็นพื้นที่พื้นที่ไป ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการควบคุมและเป็นการลดอุบัติเหตุจากการเล่นน้ำ ถึงแม้ว่าการเล่นน้ำสงกรานต์ทั่วประเทศนั้นจะคล้ายๆกันก็ตามแต่ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนั้นก็ยังคงดำรงสืบสานวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไป การจะเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกปลอดภัยและได้สาระนั้นเราจะต้องรู้ว่าปัจจุบันการเล่นน้ำสงกรานต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากอาทิการสาดน้ำเอาน้ำใส่ถุงพลาสติกขว้างปากันหรือใช้กระบอกฉีดน้ำที่มีแรงดันสูงซึ่งโอกาสที่จะเกิดปัญหาหรือว่าอุบัติเหตุนั้นก็อาจมีมากขึ้น ควรเล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นไม่ควรเล่นอย่างคึกคะนองซึ่งอาจนำมาซึ่งความรุนแรงได้ ส่วนน้ำที่นำมาเล่นสาดกันนั้นควรใช้น้ำสะอาด ไม่ควรใช้น้ำสกปรกจากแม่น้ำลำคลอง ไม่ควรใช้น้ำเย็น น้ำแข็ง หรือน้ำผสมเม็ดแมงลัก เม็ดสาคู หรือน้ำผสมสีย้อมผ้าลงในน้ำอย่างเด็ดขาด ซึ่งอาจจะมีเชื้อโรคเจือปนอยู่ หากเกิดเข้าตาหรือสำลักน้ำทางจมูกแล้ว อาจทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ สำหรับคนที่ชอบเล่นน้ำสงกรานต์นั้น การแต่งกายก็เป็นเรื่องสำคัญ ควรใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด ซักง่าย ไม่อุ้มน้ำมากนัก โดยเฉพาะผ้ายีน ซึ่งไม่เหมาะสำหรับการใส่เล่นน้ำ ทั้งนี้การแต่งกายสำหรับสุภาพสตรีนั้นก็ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ไม่ควรใส่เสื้อผ้าจนล่อแหลมเกินไป อาทิ ชุดแนบเนื้อ สายเดี่ยว หรือโทนสีอ่อน ซึ่งเวลาโดนน้ำแล้ว อาจจะเห็นรูปร่างที่ชัดขึ้น และอาจจะก่อให้เกิดการลวนลามทางเพศได้ง่าย โดยเฉพาะเวลาที่เล่นแป้ง อาจเป็นโอกาสให้ถูกลวนลามได้ง่ายที่สุด ส่วนผู้ที่เล่นแป้ง บางครั้งแป้งที่ใส่สีอาจจะเข้าตาจนทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ยิ่งผู้ที่ใส่ Big Eyes หรือ Contact Lens ด้วยแล้ว ควรที่จะต้องถอดออกก่อนเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าตา ขณะที่ของมีค่าต่างๆก็ไม่ควรนำไปด้วย เพราะอาจทำให้เกิดการสูญเสียหรือว่าหายได้ แต่หากจำเป็นจะต้องพกติดตัวไป ก็ควรหาวิธีป้องกัน โดยการหาซองที่กันน้ำได้แบบซิปล็อกห้อยคอ เพื่อป้องกันการถูกคนล้วง นอกจากนี้แล้วสิ่งสำคัญมากที่สุดในช่วงสงกรานต์คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการดื่มสุราหรือของมึนเมาต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าอาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ทำอนาจารและอาจจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุทางถนนก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงสิ่งมึนเมาเป็นดีที่สุด เพื่อชีวิตและทรัพย์สินของทุกคน และสงกรานต์นี้คงจะไม่กร่อยแน่นอน หากเพิ่มความระมัดระวังอย่าประมาททั้งตัวเองและผู้อื่น เมาไม่ขับกลับปลอดภัยค่ะ มณิชนันท์ กีรติจารุธนาบูรณ์ ทีมข่าว DNN รายงาน